ผมคิดว่าอารมณ์ความรู้สึกของสังคมไทยในช่วงนั้นก็10 กว่าปีหลังการรัฐประหารปี 49 ผมคิดว่ามันคนจำนวนมากเนี่ย
เบื่อแล้ว
เขารู้สึกว่า สังคมไทยเนี่ยมันหยุดนิ่งอ่ะมันเป็น lost decade อ่ะนะมันเกิดทศวรรษที่สูญหายมันไปไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยใช่
แล้วมันต้องการอนาคตที่ดีกว่านี้นะครับประกอบกับการเมืองแบบเหลืองแดงที่มัน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
มัน
เราสามารถ
เหลืองแดงแล้วก็ฟ้าสามสี
แล้วก็เราก็ คิดว่าเรามีข้อเสนอมี position ในทางการเมืองที่ เสนอว่ามันก้าวพ้นควรจะก้าวพ้นออกจากการเมืองสีเสื้อแบบเดิมได้
แต่คุณชัยธวัชกับพรรคอนาคตใหม่และคณะของพรรคอนาคตใหม่ มีเวลาจริงๆแค่ประมาณปีเศษเท่านั้นเขาก็จัดการ
ปีเดียว
ตัดหัว
อีกเรื่องหนึ่งครับเอาปัจจัยสุดท้ายที่นั้นทำไมถึงคิด และเราสรุปบทเรียนนะครับจากการที่เราหลายคนก็เคยเราติดตามการเมืองเราเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองด้วยตามเงื่อนไขโอกาสนะครับมาอย่างยาวนานแหละนะครับเราก็รู้สึกว่า เราไม่น่าจะฝากความหวังกับพรรคการเมืองที่มีอยู่ได้เราเห็นข้อจำกัดนะ
โอเค
เรียกว่าเห็นข้อจำกัด
ไม่งั้นเราก็ไปร่วมกับพรรคการเมืองอื่นแล้ว
ก็ค
เราทำเองดีกว่า
ือพรรคการเมืองที่มีอยู่เนี่ยมีจุดเด่นมีข้อดีอยู่แต่มีข้อจำกัด
โอเค
ซึ่งเราเลยคิดว่าอันเนี้ย
เราทำเองดีกว่าเราตั้งเองดีกว่า
เราทำเองดี